ค่ะ เราจะดูการเคลื่อนย้ายทุนที่มีความคล่องตัวนะคะ แล้วก็เราจะพิจารณาในกรณีที่ใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวนะคะ โดยที่เราจะดูว่าถ้ามันมีการใช้นโยบายการเงินนะคะ แบบขยายตัวก็คือการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเนี่ย เราจะวิเคราะห์สองกรณีก็คือ หนึ่ง การไหลของเงินทุนเนี่ยคล่องตัวน้อยนะคะ กับอีกกรณีก็คือการไหลของเงินทุนคล่องตัวมาก เราจะดูว่าในกรณีนี้นโยบายการเงินเนี่ยจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ก็คือทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราจะดูอันแรกนะคะ เราก็จะดูกรณีแรกนะคะ อันนี้จะวาดภาพใหม่นะคะ ก็คือแต่ว่าจริงๆ ถ้าใครจะใช้ภาพนี้ก็ได้นะคะ การไหลของเงินทุนคล่องตัวน้อยนะคะ หรือว่าค่อนข้างไม่เสรีนะคะ ของเงินทุนคล่องตัวน้อยนะคะ ก็คือค่อนข้างไม่เสรี นั่นแสดงว่าตัว บี พี เนี่ยจะมีความชันมากนะคะ คือสะท้อนว่าอันเนี้ย บี พี จะชันมาก ชันมากเมื่อเทียบกับเส้นอะไร ก็คือชันมากเมื่อเทียบกับเส้น แอล เอ็ม นะคะ โดยที่เราก็จะพิจารณาแบบจำลองเส้น ไอ เอส แอล เอ็ม และ บี พี นะคะ ไอ เอส แอล เอ็ม และ บี พี นะคะ โดยแกนตั้งจะเป็นอัตราดอกเบี้ย แกนนอนจะเป็น Y นะคะ ซึ่งก็คือ วาย ศูนย์ สมมุติว่าเดิมเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ วาย ศูนย์ อาร์ ศูนย์ นะคะ เดิมเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ อาร์ ศูนย์ Y อยู่ที่ วาย ศูนย์ นะคะ ถ้าธนาคารกลางเนี่ยใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัว ก็คือเพิ่มปริมาณเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เอ็ม เอส เพิ่มขึ้น เส้น แอล เอ็ม ก็จะชิดไปด้านขวามือของเส้นเดิม เส้น แอล เอ็ม จะชิดไปด้านขวามือของเส้นเดิมนะคะ กลายเป็นเส้นสีแดงตรงนี้ ก็คือจาก แอล เอ็ม ศูนย์ กลายเป็น แอล เอ็ม หนึ่ง นะคะ แอล เอ็ม หนึ่ง จาก แอล เอ็ม ศูนย์ กลายเป็น แอล เอ็ม หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าดุลยภาพเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดุลยภาพภายในเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจาก อี ศูนย์ กลายเป็น อี หนึ่ง นะคะ เป็นจุด อี หนึ่ง ที่จุด อี หนึ่ง เนี่ยเราดูได้สองอย่างนะคะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยลดต่ำลง อันเนี้ยเงินไหลออกเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็ทำให้ บี พี ขาดดุล แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย Y เพิ่มขึ้นนะคะ Y เพิ่มขึ้น นำเข้ามากขึ้น อันนี้ บี พี ก็จะขาดดุลเหมือนกันนะคะ เพราะว่า บี พี ก็คือมาจากการส่งออกลบการนำเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนำเข้ามากขึ้น บี พี ก็จะขาดดุล เพราะดังนั้น ในกรณีนี้ที่จุด อี หนึ่ง เนี่ย บี พี ขาดดุล แสดงว่าเงินไหลออกเนี่ยมาก มากกว่าไหลเข้า มากกว่าเงินไหลเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึง demand ของ demand กับ supply ของเงินตราต่างประเทศเนี่ย ก็สะท้อนว่า demand ของเงินตราต่างประเทศ ซึ่งสะท้อนจากเงินไหลออกเนี่ย ก็จะมีความมากกว่า supply ของเงินตราต่างประเทศ ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากใช้นโยบายอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวนะคะ ใช้นะใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารกลางจะไม่ทำอะไรกับอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้นะคะ แต่ว่าธนาคารกลางเนี่ยก็คือจะปล่อยให้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้อย่างเสรีเลย ดังนั้น E เพิ่มเนี่ยก็จะส่งผลทำให้การส่งออกเพิ่มขึ้น และการนำเข้าเนี่ยลดลงนะคะ ในกรณีนี้ x ลบ m เพิ่มขึ้นส่งผลสองอย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือทำให้เส้น ไอ เอส เนี่ยชิปไปด้านขวามือของเส้นเดิมนะคะ ในขณะเดียวกันเส้น บี พี เนี่ยก็ชิปขวาเช่นเดียวกัน เพราะว่า บี พี เนี่ยขึ้นอยู่กับ x ลบ m แล้วก็เงินทุนไหลออกสุทธิด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการส่งออกสุทธิอ่ะเปลี่ยนแปลงไปก็ส่งผลต่อ บี พี นะคะ ไอ เอส เนี่ยชิปไปด้านขวาจาก ไอ เอส ศูนย์ กลายเป็น ไอ เอส หนึ่ง นะคะ ในขณะเดียวกัน บี พี ก็ชิปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวาดเส้น ไอ เอส ก่อนนะคะ ก็คือ ไอ เอส ศูนย์ กลายเป็น ไอ เอส หนึ่ง นะคะ ส่วน บี พี ก็ชิปนะคะ แล้วก็ให้มันไปขนานเส้น บี พี ศูนย์ นะคะ ก็คือ บี พี ชิปมาเป็น บี พี หนึ่ง นะคะ ชิฟจาก บี พี ศูนย์ มาเป็น บี พี หนึ่ง ดังนั้น ผลของการใช้นโยบายการเงินนะคะ การใช้นโยบายการเงินแบบขยายตัวนะคะ จะทำให้ Y เพิ่มสูงขึ้น ก็คือจาก Y ศูนย์ เนี่ย สุดท้ายแล้วก็กลายเป็น Y หนึ่ง นะคะ จาก Y ศูนย์ กลายเป็น Y หนึ่ง ส่วนอัตราดอกเบี้ยเนี่ย จริงๆก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะชิปเส้น ไอ เอส กับ บี พี อย่างไรนะคะ แต่กรณีนี้ก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง นะคะ อัตราดอกเบี้ยลดลง ลดลงจาก อาร์ ศูนย์ เป็น อาร์ หนึ่ง นะคะ ซึ่งการที่ Y เพิ่มขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้น Y เพิ่มแสดงว่านโยบายการเงินเนี่ยก็มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ก็คือนโยบายการเงินมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่เงินทุนไหลเข้าคล่องตัวน้อยนะคะ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัว การใช้นโยบายการเงินเนี่ยจะทำให้ผลผลิตหรือ Y เนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะคะ ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเงินทุนไหลเข้าคล่องตัวมากก็คือค่อนข้างเสรี อันนี้ก็คือ บี พี เนี่ยชันน้อยนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่า บี พี ชันน้อยเมื่อเทียบกับเส้น แอล เอ็ม ดูเส้นสีดำนะคะ ก็คือ บี ไอ เอส ตรงนี้ แอล เอ็ม อันนี้ แล้วก็ บี พี เนี่ยชันน้อยกว่านะคะ ซึ่งเหตุการณ์ก็จะเหมือนกันก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ย แอล เอ็ม เพิ่มจุด อี สอง เนี่ยเป็นจุดที่ บี พี ขาดดุล บี พี ขาดดุลอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่า ค่าเงิน E สูงขึ้น สุดท้ายแล้วการส่งออกเพิ่มขึ้นนำเข้าลดลง ไอ เอส L ไอ เอส กับ บี พี ชิปไปจุดที่ อี สอง Y เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Y เพิ่มขึ้น นโยบายการเงินก็จะมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลนั่นเองนะคะ